ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการขายสินค้าค่ะ ไปที่ 2 ขาย ไปที่ 1 ขายสินค้า ไปที่เซตรูปแบบการป้อนนะคะ เลือกอัตโนมัติแล้วก็โอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนวันที่นะคะ เราจะมาทำโจทย์นี้กันนะคะ รหัสลูกค้านะคะ รหัสสินค้า ใส่รหัสสินค้านะคะ ตรงนี้เป็นจำนวน 7 ตัวนะคะ จากนั้นก็กดเก็บข้อมูลได้เลยนะคะ ไปที่ 1 เก็บข้อมูลค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ